หรือลัทธิที่มาคันธิยปริพาชกยึดถืออยู่ เมื่อตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ได้สัมผัสสิ่งดีงาม เป็นที่เจริญใจ ให้ยินดีเพลินใจแล้วปล่อยให้ผ่านเลยไป จัดอยู่ในประเภท กามสุขัลลิกานุโยค ซึ่งต่างจากคำสอนของพระพุทธองค์ มาคันธิยะไม่เข้าใจในเรื่องนี้ การพูดคุยกันระหว่างพราหมณ์ภรทวาชโคตกับมาคันธิยะนั้น พระพุทธองค์ทรงทราบด้วยทิพยโสต เย็นวันนั้น เมื่อเสด็จออกจากประทับหลีกเร้น ก็เสด็จเข้าไปในโรงบูชาไฟ ประทับนั่งบนเสื่อที่เขาจัดถวายนั้น ตรัสกับพราหมณ์ถึงเรื่องที่เขาพูดคุยกับมาคันธิยะตั้งแต่ต้น ทำให้มาคันธิยะตกใจจนขนลุกซู่ เขากราบทูลว่า